ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษโชว์ผลงาน แปด เดือน รวบแก๊งค้ายานรกกว่า สามพัน ราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า สองจุดห้า ล้านเม็ดยึดทรัพย์อีกเพียบค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรกันทรารม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช รองเจเลตำรวจ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม พร้อมด้วยนายสุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ นายนพนันท์บุญคล้าย นายอำเภอกันทรารม เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนประกอบด้วย ตำรวจ ทหารฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่เรือนจำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม คดี โดยคดีที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดยาบ้า บริเวณพุ่มไม้ริมถนนสายกันทรลักษณ์กันทรารม พื้นที่ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน สามหมื่นสี่พัน เมตร คดีที่สอง ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรารม ได้นำกำลังเข้าจับกุมแก๊งค้ายาบ้า ที่บริเวณริมถนนสาธารณะ บ้านหนองเรือหมู่หก ตำบลละไทย อำเภอกันทรารม ได้ผู้ต้องหาคือนายสมชายหรือเจมส์การเพียร อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน ห้าแสน เมตร รถยนต์นั่งส่วนบุคคล ยี่ห้ออีซูซุ รุ่นดีแม็กสีเทา หมายเลขทะเบียนขอไข่งองู แป สี่เก้าเจ็ด พิษณุโลก และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าชนิดร้ายแรง โดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย อันมีลักษณะการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน อันเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยผิดกฎหมาย เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย และล่าสุดคดีที่สาม เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเบญจลักษ์ได้ตรวจยึดยาบ้าบริเวณเพิงพักไม่มีเลขที่ ด้านทิศตะวันตกหมู่ที่ หก ตำบลหนองหาง อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตรวจยึดยาบ้าได้อีกจำนวน สองแสน เม็ด ทั้งนี้ผลการจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติด ในห้วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ตำรวจภูธรภาคสามและยุทธการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน สามารถจับกุม สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย ผู้ต้องหา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน พร้อมของกลางยาบ้า สองล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้า เม็ด ไอซ์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด กรัม คีตามีน สิบสองจุดเจ็ดเก้า กรัม ยาอี ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กรัม ยึดทรัพย์สินนักค้ายาเสพติดรวมมูลค่าประมาณ หกสิบห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบสอง บาท จับกุมตามหมายจับคดียาเสพติด ข้อหาร้ายแรง สี่สิบเก้า หมาย จับกุมหรือแจ้งข้อหาสนับสนุนหรือสมคบ หกสิบสอง คดี จับกุมความผิดพรบฟอกเงินจำนวน สอง คดี ดังนั้นตำรวจภูธรภาคสามร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษและตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษจึงขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชน และสถานประกอบการทุกแห่งในการแจ้งเบาะแสหรือข้อมูล ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งผู้เสพผู้ค้าในสถานประกอบการ และอาศัยสถานประกอบการในการกระทำผิด โดยแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด หนึ่งห้าเก้าเก้า สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง แอปพลิเคชัน Police I Love You และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดำเนินการปราบปรามจับกุม ดำเนินคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และลดปัญหายาเสพติดในภาพรวมอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น เพื่อให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไปค่ะ ด้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จำนวนหนึ่งหลังค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า ชุมชนหนองยาลาด สอง หมู่ สอง ตำบลหนองยาลาด อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นายอัครเดชโนนศิลาอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้าน ด้วยเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกาได้เกิดอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า ชุมชนหนองยาลาด สอง หมู่ สอง ตำบลหนองยาลาด อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดโดยมีนายอัครเดชโนนศิลาอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้านปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ครอบครัว สี่พัน บาทราษฎรได้รับความเดือดร้อนหนึ่งครัวเรือนหนึ่งคนความเสียหายประมาณ ห้าแสน บาทการได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเป็นอย่างยิ่งโอกาสนี้หน่วยงานราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนภาคเอกชนอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์ตำรวจทหารท้องที่ท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายองค์กรต่างๆได้ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเพื่อบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนายอำเภอกันทรลักษณ์เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่สนามโรงเรียนบ้านโนนแสนคำ บ้านหนองศาลาหมู่แปด ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษจ่าเอกสมควรสิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษณ์เป็นประธานเปิดงานโครงการส่งเสริมประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนราวุฒิกุลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ตำบลบึงมะลู สิบแปด หมู่บ้าน นำขบวนบั้งไฟและขบวนประกวดตกแต่งบั้งไฟเอ้งาม และนางรำหน้าขบวนบั้งไฟเข้ามาร่วมพิธีจำนวน สิบแปด บั้งไฟ ทั้งนี้เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีกันในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชน ให้เห็นความสำคัญและรักบ้านเกิด เพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชน และเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้เกษตรกรทำนาทำสวนทำไร่ นายนราวุฒิกุลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะรูกล่าวค่ะว่า ในเดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นเดือนที่ใกล้จะถึงฤดูเกษตรกรรมทำนา ในห้วงนี้กำลังจะสิ้นฤดูแล้งและย่างเข้าสู่ฤดูฝน หมู่บ้านอากาศยังแห้งแล้งอยู่ฝนไม่ตกทำให้ราษฎรในหมู่บ้านจากประเพณีหนึ่งขึ้นเรียกว่าการขอฝน ประเพณีขอฝนแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน พื้นที่ในองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู ประเพณีการทำบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาแต่สมัยโบราณ ความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการประกอบเกษตรกรรมของคนสมัยก่อน เป็นประเพณีที่มีความเชื่อในเรื่องของการขอฝนทำให้ฝนตกตามฤดูกาล มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ซึ่งจะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นก่อนฤดูการทำนา องค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลูได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม จึงได้ดำเนินการจัดงานโครงการประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียงทุกวันอังคารค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีค่ะ ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ ตำบลหนองครก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในกิจกรรมศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ตามโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ในทุกวันอังคารของสัปดาห์ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุตวราลังการ เจ้าอาวาสวัดศรีมิ่งเมืองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาต นอกจากจะเป็นการร่วมทำบุญแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และการสงเคราะห์ เพราะสิ่งของพระคุณเจ้าจะแบ่งมอบให้จังหวัดนำไปสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ตามหมู่บ้านทั้งจังหวัด จังหวัดศรีสะเกษได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้า และงานหัตถกรรมของจังหวัดศรีสะเกษให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกาย ซึ่งมีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ และสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวศรีสะเกษประกอบกับการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ได้นำเอาองค์ความรู้ทางวิชาการสมัยใหม่ มาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์และพัฒนาภูมิปัญญาไทย ให้สอดคล้องกับกระแสความนิยมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ผ่านการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก การส่งเสริมการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ ลดการใช้สารเคมี เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไทย บนพื้นฐานการพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพระราชทานแบบลายผ้าพระราชทาน ให้แก่กลุ่มทอผ้าและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมถึงงานหัตถกรรมของจังหวัดศรีสะเกษได้รับการพัฒนาต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มทอผ้าและประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสที่ดีของชีวิตอย่างยั่งยืน ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง รวมทั้งการใช้วัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งภายในกิจกรรมได้มีการจำหน่ายสินค้าอาหารและของโอท็อปจากกลุ่มผู้ประกอบการประกอบด้วย กลุ่มผู้ผลิตผ้าแสวผ้าทอมือ ผ้าพื้นเมือง อาหารพื้นถิ่น การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น และผลิตภัณฑ์กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการใช้จ่าย การกระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ เสริมสร้างความเข้มแข็งและเจริญเติบโตของเศรษฐกิจฐานราก โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบใบประกาศแก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือก การแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม การใช้วัสดุทำจากธรรมชาติที่สวยงาม รวมทั้งการแต่งกายประเภททีมประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมประกอบด้วย ครอบครัวนันทวิสิทธิ์ โดยนายสมศักดิ์นันทวิสิทธิ์ข้าราชการบำนาญและนางพิสมัยนันทวิสิทธิ์ข้าราชการบำนาญเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม นายปฐมพงศ์สุรวิทย์ผู้ประกอบการร้านอาหารครัวก้อนทองอำเภอกันทรารมเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกการใช้วัสดุทำจากธรรมชาติที่สวยงามและตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเป็นหน่วยงานได้รับการคัดเลือกการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงามประเภททีมโดยวันอังคารนี้บรรเลงดนตรีไทยประกอบการจัดกิจกรรมโดยวงดนตรีไทยจากโรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษหารือการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลางกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายในกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่โรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองศรีสะเกษสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษได้ประชุมกลุ่มย่อยติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการและการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจขอบเขตของการศึกษาเป้าหมายโครงการและเพื่อรับฟังความเห็นหรือข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อให้การศึกษาครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งมีผู้แทนหน่วยรับงบประมาณหน่วยงานดำเนินการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าสิบ คนเข้าร่วมประชุมหารือโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้จัดทำแผนโครงการภายใต้มาตรการรองรับสถานการณ์ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอคณะกรรมการทรัพยากรน้ำให้ความเห็นชอบต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทให้หน่วยรับงบประมาณ สี่ กระทรวง เก้า หน่วยงานดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการส่งเสริมความมั่นคงด้านน้ำอุปโภคบริโภครวมแผนงานโครงการทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อย โครงการซึ่งดำเนินการในจังหวัดศรีสะเกษจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการวงเงิน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดสี่ห้า ล้านบาทต้องดำเนินให้เสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการดังกล่าว เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพของการใช้จ่ายงบประมาณ ตลอดจนความพึงพอใจของประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผลการศึกษาของโครงการต้องทำบทสรุป เพื่อรายงานต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีรับทราบ และนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานของหน่วยงาน และการจัดทำแผนงานโครงการ เพื่อเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณให้เป็นตามกรอบระยะเวลา และการดำเนินงานมีประสิทธิภาพตามแผนกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นอย่างแท้จริงค่ะ และเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับป่าชุมชนหนองม่วง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนพฤษภาคม และปลูกป่าเพื่อความมั่นคงทางอาหาร เฉลิมพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ถนนสายวัฒนธรรมบ้านหนองม่วงหนองสวง ตำบลหนองโคลก อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายทิวารุงแก้ว ประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ คปส พร้อมด้วยนายสุนันท์ข้องอ้อย ผู้ใหญ่บ้านหนองม่วง นายวินัยบูรณะ ผู้ใหญ่บ้านหนองสวง นางวิไลพรบุญตาโลก เลขาป่าชุมชนหนองม่วง นางกนกออนเบียดนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสวง พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านหนองม่วง บ้านหนองสวง ตำบลหนองคลก อำเภอเมืองศรีสะเกษร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตามโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีพระอาจารย์บุญมีเตชะธรรมโม นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ออกรับบิณฑบาตหลังจากนั้นได้พร้อมใจการไปปล่อยนกสู่ฟ้า ปล่อยปลาสู่น้ำ คืนต้นไม้ให้แผ่นดินผักหวาน ที่ป่าชุมชนหนองม่วง เพื่อความมั่นคงทางอาหารต่อไป นายทิวารุงแก้วประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ คปส กล่าวค่ะว่า สำหรับป่าชุมชนแห่งนี้ตนเอง พร้อมด้วยศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับชุมชน ได้เข้ามาฟื้นฟูปลูกป่าแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีพระอาจารย์บุญมีเตชะธรรมโม ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ได้รับการสนับสนุนจากนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ดอกเตอร์ศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ อดีตประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษทุกวันนี้ป่าชุมชนหนองม่วงเป็นป่าที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นโรงงานผลิตออกซิเจนให้กับคนเมืองศรีสะเกษแหล่งอาหารของคนทั่วไปเป็นประจำทุกปีพวกเราก็จะจัดกิจกรรมปลูกป่าเพื่อความมั่นคงทางอาหารโดยมีกิจกรรมปล่อยนกสู่ฟ้าปล่อยกบปล่อยปลาสู่น้ำคืนต้นไม้ให้แผ่นดิน ด้านนางกนกอรเบียดนอกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสวงกล่าวว่าวัตถุประสงค์ของโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเพื่อปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบทอดพระพุทธศาสนาและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างความเอื้ออาทรปลองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติสำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงลักษณะเด่นมีดังนี้พุทธศาสนิกชนทุกคนจะต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าทุกคนทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งลดละเลิกอบายมุขทุกวันพระทำบุญอิ่มสามได้แก่อิ่มพระคุณเจ้าอิ่มตนเองและอิ่มเพื่อนอีกหนึ่งคนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ดมได้พูดได้มั่นคงแข็งแรงกล้วยหนึ่งหน่อไผ่หนึ่งกอมะละกอหนึ่งต้นสังคมดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องช่วยกันค่ะค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุง จนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย